มาแล้วครับ Vios ปี 2020 นะครับ body สีขาวกับ rate ผ่อนเพียงแค่ 5,900 เท่านั้นเองนะครับ ได้รถปีใหม่นะแบบนี้เลยปี 2020 ใครหารถไว้ใช้งานนะครับ อยากได้ปีใหม่ๆ หรือพี่จะเอาไปวิ่งงานวิ่ง Grab วิ่ง Bolt ช่วงนี้นะครับ คนนิยมมากนะฮะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ หรือว่าจะเอาไปใช้ภายในครอบครัว ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี ค่าดูแลรักษาค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็รถไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจต้องยกให้ Vios เลยนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ระบบไฟฟ้าไม่มีปัญหานะครับ ดูแลง่ายภายในมาเป็นเบาะผ้านั่งนุ่มนั่งสบาย คันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เหลือขัดเคลือบสีแล้วก็สปาภายใน ในคลิปนี้พามาดูก่อนเลยนะฮะก่อนที่รถจะไปปรับสภาพ ใครที่สนใจนะครับ หรือว่ามองหาอยู่นานๆทีนะจะมีหลุดเข้ามานะตัว Entry รุ่นประหยัดแล้วเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงบ้างตามเข้าไปรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือ2นะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับแล้วก็วันนี้เหมือนเดิมนะฮะเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่สาขา1กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะครับวันนี้ผมมีมานำเสนอ 1 คันเป็น Toyota Vios 1.5 รุ่น Entry สีขาวนะครับคันนี้เป็นปี 2020 ด้วยนะครับใครหารถเอาไปวิ่งงานวิ่งโบวิ่งแก๊ปหรือว่าเอาไปใช้งานส่วนตัวแรงต่างเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ในทุกมิติแน่นอนนะครับได้รถปีใหม่นะครับแล้วก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 โล นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 โลกับราคาค่าตัว 349,000 rate ผ่อนคันนี้เนี่ย 5,900 นะฮะ rate ผ่อนสบายๆนะครับถ้าเครดิตดีเนี่ยผ่อน 5,900 เลยนะครับหรือว่าใครที่ ยังไม่มีเครดิตเนี่ยดอกเบี้ยปกติคันนี้ก็ผ่อนอยู่แค่ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับผ่อนประมาณ 6,300 6,200 ประมาณนี้นะครับสวยๆน่าใช้ผ่อนสบายแล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วยนะครับในเรื่องของ สภาพรถด้านนอกภายนอกเนี่ยผมต้องแจ้งก่อนว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะวันนี้ผมพามาดูก่อนนะครับก็นานๆจะมีเข้ามาทีสำหรับรุ่นประหยัดที่เป็นรุ่น Entry แล้วก็มาเป็นสีขาวก็เลยถ่ายให้พี่ดูก่อนใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนได้นะครับแล้วก็นัดวันเข้ามาดูรถได้หรือใครไม่สะดวกเดินทางมาผมส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ได้นะครับอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเซ็นให้นะครับ 1.5 รุ่น Entry เนี่ยไฟหน้าเขาจะมาเป็นแบบ Multi Reflector นะครับด้านหน้าก็ยังไม่มีอะไรมาให้นะไฟตัดหมอก Daylight อะไรต่างๆยังไม่มีมาเป็นตัวรุ่นประหยัดใครหาไว้ใช้งานเนี่ยเน้นความคุ้มค่าเป็นหลักเนี่ยผมแนะนำเลยตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็คันนี้เป็นปี 2020 ใครจะเอาไปวิ่ง Grab วิ่ง Bolt เนี่ยวิ่งได้อีก10 กว่าปีเลยนะครับคันนี้ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านล่างนะครับกระจก part เดิมรอบคันนะมีโลโก้โตโยต้าอยู่แบบนี้นะครับได้ part เดิมมารอบคันไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับตัวรถผมรับประกันโครงสร้างให้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับระบุในหน้าสัญญาชัดเจนเลยนะครับในเรื่องของ part ต่างๆคันนี้ก็เป็น part เดิมจากป้ายแดงด้วยนะครับในส่วนของตัวล้อเนี่ยจะมาเป็นล้อกระทะมีฝาครอบมาสำหรับตัวรุ่น Entry นะครับตัวยางเดี๋ยวผมเช็คให้นะติดรถมาเนี่ยเป็นปี 2000 อะไรเนี่ยผมเช็คก่อนแป๊บนึงนะโอ้ยางใหม่แล้วนะฮะยางปี 2025 เลย ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ถือว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงและที่จะปล่อยนะครับก็เดี๋ยวมีทำความสะอาดขัดสีสปาภายในให้นะไม่น่าเกิน3วันคันนี้น่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ โช้คอัพนี่รอยแต้มยังมีให้เห็นอยู่นะครับสปริงต่างๆทุกอย่างเดิมโครงสร้างด้านในเดิมนะครับติดอย่างเดียวคันนี้เรื่องความสะอาดนะฮะภาษีพรบต่อให้หมดเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับรถพร้อมส่งมอบเลยใครที่สนใจซื้อสดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับราคามาพูดคุยกันก่อน ภายในคันนี้นะครับก็ แผงประตูคุมโทนเลยทุกอย่างจะเป็นสีดำสำหรับรุ่น Entry นะครับตัวเบาะมาเป็นเบาะผ้าแล้วก็จะมีลายกราฟิกเป็นสีส้มแบบนี้นะครับคันนี้ติดฟิล์มลามิน่ามาด้วยรอบคันนะครับแล้วก็ service ที่ B-Quik มานะสำหรับคันนี้นะครับรถมือเดียว แผ่นเพจผลิตปี 20 แท้เลยนะครับเดือนมกราก่อนประตูเดิมนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีรอยขยับเลยเห็นไหมนะฮะไม่มีรอยประแจมาขันไขเลยนะครับทุกอย่างเดิมบันไดทางขึ้นลงฝั่งผู้โดยสารสวยเดิมใหม่เอี่ยมเนียนกริบ ดูด้านหลังด้วยนะครับแผงประตูก็คุมโทนมาเป็นสีดำแบบนี้นะครับโครงสร้างต่างๆผมพาดูนะครับใครที่มองหารถแบบผ่อนสบายใช้งานไม่จุกจิกอยากได้เป็นสีขาวปีใหม่ๆผมแนะนำเลยนะครับคันนี้ 1.5 รุ่น Entry นะเป็น Vios นะครับเครื่องยนต์อึดถึกทนแน่นอน Dual VVT-i นะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยง่ายด้วยนะครับเข้าอู่ไหนก็ได้นะค่าใช้จ่ายไม่สูงมากด้วยนะครับ ตรงนี้นะโครงสร้างหลักผมแกะให้ดูนะครับจะมี ทิ้งรอยไว้แบบนี้นะครับก็คือเป็น process ของทางโตโยต้าเขาในการที่เอาตัวถังเนี่ยไปจุ่มในบ่อสีเขาใช้ robot คีบแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัวถังไปจุ่ม ทำให้ตรงนี้ไม่ติดสีจะทิ้งรอยไว้แบบนี้อันนี้คือโครงสร้างเดิมนะครับรถไม่มีการโดนชนหนักหรือว่าทำสีตัวถังมาไม่มีกลับสีนะครับตัวถังไม่มีตัดต่อนะครับ ด้านหลังมาดูนิดหนึ่งนะฮะตัวล้อก็จะมาเหมือนกับล้อหน้าเลยจะมาเป็นล้อกระทะแล้วก็มีฝาครอบมานะครับในส่วนของโช้คอัพแห้งๆไม่มีรอยรั่วซึมนะทุกอย่างสภาพเดิมนะครับแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างยังแน่นอยู่ใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะครับสำหรับด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายมาเป็นแบบ LED นะครับคันนี้เป็น Gen 3 Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูดีกว่าว่าช่องเก็บสัมภาระเขาจะ เยอะน้อยแค่ไหนนะครับ เหมาะมากๆเลยนะใครเอาไปทำรถเช่าหรือว่าเอาไปวิ่งโบอะไรแบบนี้นะครับแบบ Economy นะผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าเรื่องของการ maintenance เนี่ยราคาค่อนข้างดีนะฮะ maintenance ไม่หนักกระเป๋ามากนะครับแล้วก็เรื่องของ rate ผ่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยผ่อน 5,900 นะครับตกวันละประมาณ150 บาทนะฮะถ้าเกิดพี่ๆ ผ่อนรายเดือนนะคันนี้เอาไปวิ่งงานตกวันละ150 บาทเองนะครับต้นทุนในการวิ่ง น้ำมันก็ไม่ได้กินมากมายนักนะครับสำหรับ Vios ก็มี 15 16 17 กิโลลิตรได้นะครับโครงสร้างด้านหลังตรงนี้เห็นไหมฮะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นสีแบบเปลือกไข่แบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมด้านหลังไม่มีโดนชนท้ายไม่มีทำสีมานะครับ ฝากระโปรงด้านหลังก็เป็นฝาแท้ฝาเดิมนะซีลเดิม นิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับ ประตูไม่มีแกะฝาท้ายเดิมนะครับไฟหน้าไฟท้ายทุกอย่าง part เดิมรวมไปถึงกระจกรอบคันนะครับได้รถโครงสร้างเดิมสวยๆแบบนี้ผมรับประกันให้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแล้วก็มีบริษัทนอกนะครับมาตรวจสภาพให้ด้วยนะ274จุดนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายผมตรวจให้ฟรีเลยนะครับ ประมาณนี้แผงประตูฝั่งคนขับนะครับกระจกไฟฟ้า4บานเป็นออโต้คนขับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมี ในเรื่องของพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนเป็นไฟฟ้านะครับ traction control มีมาให้ เบาะคู่หน้าสวยเดิมเป็นเบาะผ้านะครับไม่มีตำหนิปริแตกขาดแต่อย่างใด ค่อนข้างที่จะสวยเอี่ยมเลยนะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง ปึ๊บมาเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 106,632 กิโลกับราคาค่าตัว 349,000 นะครับเรทผ่อน 5,900 ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ Vios Entry สีขาวผมมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับวิทยุเดิมโรงงานนะครับใครอยากให้ผมอัปเกรดเป็นหน้าจอ Android ให้แจ้งได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการให้นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยเก็บสายให้สวยงามเป็นหน้าจอ Android แท้ตรงรุ่นนะครับติดตั้งเข้าไปตามกรอบนี้เลยนะครับทุกอย่างก็ดู fitment สวยงามลงตัวแน่นอนนะครับตัวแอร์นะครับมาเป็นแบบมือหมุนธรรมดาแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับด้านในประมาณนี้นะฟังก์ชัน option ก็ถือว่า standard ทั่วไปสำหรับการใช้งานเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่า 100,000 โลเนี่ยห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะก่อนปรับสภาพนะครับผมยังไม่ได้สปาห้องเครื่องนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงด้านหน้าสักครู่หนึ่ง ปึ๊บ มา ครับหน้าตาเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับโอ้ข้างในถือว่า ค่อนข้างสวยเดิมเลยนะครับมาดูฝากระโปรงกันก่อน รูกลมๆต่างๆแต่ละรูนะครับรูระบายความร้อน กลมคมทุกเม็ดไม่มีรอยงัดรอยดึงนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังตรงนี้ยังอยู่นะครับ แล้วก็ฝาหน้าเป็นฝาเดิมนะครับซีลเดิมไม่ได้เปลี่ยนฝามาเบ้าโช้คนะครับ แก้มข้างตรงนี้นะฮะคานหน้าด้านซ้าย ไฟหน้าก็เป็น part เดิมนะครับจากโรงงานไทยตรงส่ง ไฟหน้า part เดิมนะครับ ตรงนี้คานหม้อน้ำนะครับกิ๊บล็อกไม่มีแตกหัก ยาวมาจนถึงคานหน้าด้านขวาเลยนะครับ เบ้าโช้คด้านขวาสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างคือครบนะครับใครที่อยากมาดูตัวจริงนะหรือว่ามาทดลองขับเนี่ยติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ0816563625 จะโทรหรือว่า add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่า ใครที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่เป็นไรเลยนะฮะเดี๋ยวผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้หลังจากอนุมัติค่อยเดินทางมาดูรถก็ได้นะครับไม่ถูกใจก็เปลี่ยนคันได้ไม่ต้องรับรถได้แต่ว่าผมเชื่อว่าคันนี้ถ้ามาดูถูกใจแน่นอนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ